สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Devour นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมา survey บ้านผีเพียงคนเดียวนะครับ อะไรอะ โอ้ my god อุ้ย โอ้ ใช้ได้นี่ แต่ถ้าผมตายคือผมไม่เล่นใหม่นะ <laughs> แล้วก็มับให้แล้วกูไปละ เรียบร้อย10ตัวเลยเหรอ นี่คนเดียว บ้า ขนาด Pacify ยังมีแบบลดหลั่นจะเอ้ยลดหลั่นจำนวนตามจำนวนผู้เล่นน่ะ มันหายไปไหนวะ แล้วมันไม่วิ่งมาที่แท่นพิธีกรรมด้วยอ่ะว้ายอยู่นี่ไงเฮียโอ้โหมันดูตึงขึ้นมาวะ ย่าหายไปไหนวะ วินี่ไงจี จี โอ้โหมาด้วยเหรอเนี่ย อะไร เฮ้ยตาแดงแล้วเหรอ เดี๋ยว